สวัสดีเด็กๆค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ คาบแรกเลยในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งภาษาไทยนั้นในสัปดาห์นี้เราจะเรียนแค่2วัน คือวันอังคารแล้วก็วันพุธ ฉะนั้นในเมื่อเราเรียน ในเวลาที่น้อยลง สิ่งที่คุณอ๋อมจะฝากคือการอ่านนะคะ ให้เด็กๆอ่านเนื้อหาทำความเข้าใจแล้วมาคุยกันและทำแบบฝึกหัด อันนี้คือสิ่งที่ฝากนะคะ ส่วนเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้คือเนื้อหาในบทที่ 9 ในเรื่องคิดไปรู้ไปนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณอ๋อมจะให้เด็กๆดูวิดีโอเกี่ยวกับการอ่าน สิ่งที่สำคัญให้เด็กๆดูในหนังสือพร้อมกับวิดีโอ ดูไปแล้วก็ ถ้าอ่านฝึกอ่านในใจได้ให้ฝึกอ่านในใจ มันจะมีทั้งคำง่าย มันจะมีทั้งคำยากเพิ่มเข้ามา ให้เด็กๆอ่านและจำทั้งคำที่ยากและคำที่ง่าย ฝึกอ่านและฝึกเขียน มันจะทำให้หนูอ่านคล่อง เขียนคล่อง อันนี้คือสิ่งที่ฝากนะคะ คุณอ๋อมจะให้ดูวิดีโอก่อน นะคะ อันนี้เป็นวิดีโอเกี่ยวกับการอ่าน นะคะ ในบทที่ 9เด็กๆได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินครับ
เห็นชัดไหมลูก
หนังสือเรียนภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บทที่ 9 เรื่อง
ดูนะคะดูในหนังสือควบคู่ไปนะลูก
คิดไป รู้ไป บทนี้ขอบอกเล่า กีฬาเก่าแต่นานมา ทั่วโลกส่งผู้กล้าเข้าแข่งขันประชันชัย คำมีทัณฑฆาตแสดงอำนาจกักเสียงไว้ ฟังอ่านเรื่องอะไรเล่าต่อได้ใจความดี สวัสดีค่ะ เสียงแม่รับโทรศัพท์ ตกลงค่ะ เชิญเลยค่ะ เมื่อวางหูโทรศัพท์ เสียงแม่เรียกหาผมทันที แม่น คุณแม่ของป๊อกโทรมา บอกว่าป๊อกจะมาช้าหน่อยนะ เพราะรถเสีย ไม่เป็นไรอยู่แล้ว ป๊อกอยู่ที่ทาวน์เฮาส์ไม่ไกลจากบ้านของผม ผมรอได้เสมอสำหรับป๊อกเพื่อนรัก ป๊อกเป็นเด็กพิเศษที่เรียกว่าออทิสติก ป๊อกไม่ค่อยสบตาคนเวลาพูด ชอบอยู่คนเดียว บางครั้งก็หัวเราะโดยไม่มีสาเหตุ เราต้องพูดประโยคสั้นๆ ถ้าพูดยาวเขาจะไม่เข้าใจ ป๊อกเล่นเปียโนได้เก่ง มีความจำเป็นเลิศ พวกเพื่อนๆรักป๊อกกันทั้งนั้น เพราะเขาไม่เคยแกล้งใคร เสียงรถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน ผมวิ่งไปรับจดหมายจากบุรุษไปรษณีย์ ยังไม่ทันกลับเข้าบ้าน รถแท็กซี่มิเตอร์คันหนึ่งแล่นมาจอดข้างๆผม คุณแม่ป๊อกมาส่งป๊อก เพราะรถยังซ่อมไม่เสร็จ ผมนัดป๊อกให้มาทำรายงานเรื่องกีฬาโอลิมปิก เราต้องค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ป๊อกเข้าเว็บไซต์ต่างๆได้เก่งมาก พิมพ์คล่อง คุณแม่ของป๊อกยังสอนให้ส่งอีเมลไปคุยกับพี่สาวที่สหรัฐอเมริกาด้วย แม่เตรียมแซนด์วิชและน้ำให้พวกเรารับประทาน แม่บอกว่าท้องอิ่มแล้ว สมองจะได้แจ่มใสทำงานคล่อง ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ ป๊อกนั่งอยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์ เข้าเว็บไซต์และคีย์ข้อมูลประวัติโอลิมปิก ตามที่ผมบอก รอเพียงชั่วครู่ ข้อความยาวเหยียดปรากฏที่หน้าจอ ถ้าจะอ่านจากหน้าจอแสงสว่างจ้าเกินไป คงจะทำให้ปวดตา ปริ้นเลยป๊อก จะได้อ่านสะดวก ผมบอกป๊อก แล้วเราทั้งสองคนก็นอนกลิ้งที่พื้น อ่านข้อมูลที่ค้นมาได้ รอบตัวมีกองหนังสือพิมพ์หลายฉบับ ซึ่งมีทั้งภาพข่าวและข่าวการแข่งขันกีฬา และป๊อกเพิ่งจะรู้ว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนี้ได้จัดให้มีขึ้นเมื่อ 1,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช บนยอดเขาโอลิมปัส แคว้นอีลิส ประเทศกรีซ นักกีฬาต้องเป็นผู้ชายและต้องเปลือยกายเข้าแข่งขัน เพื่อประกวดความสมส่วนของร่างกายด้วย กีฬานี้ให้เข้าชมได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้น ต่อมาอีก 300 ปี การแข่งขันกีฬาได้ย้ายลงมาจัดที่เชิงเขาโอลิมปัส คราวนี้ผู้แข่งขันสวมกางเกง จึงเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้าชมได้ แต่ไม่อนุญาตให้เข้าแข่งขัน กีฬาที่ถือว่าเป็นการแข่งขันประเภทกรีฑาครั้งแรกคือการวิ่ง กระโดด มวยปล้ำ พุ่งแหลน และขว้างจักร ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเล่นทั้ง 5 ประเภท รางวัลที่ผู้ชนะได้รับคือ มงกุฎที่ทำด้วยช่อใบมะกอก และได้รับเกียรติให้เดินทางท่องเที่ยวไปทุกรัฐ การแข่งขันจะจัดเป็นประจำทุก 4 ปี การแข่งขันดำเนินมาเป็นเวลา 1,200 ปี แล้วยุติไปนาน มารื้อฟื้นใหม่ในคริสตศักราช 1896 หรือพุทธศักราช 2439 นอกจากนั้นทางคณะกรรมการโอลิมปิกยังได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกสำหรับคนพิการที่เรียกว่าพาราลิมปิกเกมในคริสตศักราช 1960 หรือพุทธศักราช 2503 เป็นต้นมา ซึ่งนักกีฬาไทยสามารถพิชิตเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดงมาครอบครองได้เช่นกัน เราช่วยกันสรุปเรื่องราวจนเสร็จ ป๊อกมีหน้าที่ที่จะต้องปริ้นรายงาน แล้วปริ้นอีกครั้งเพื่อติดภาพจากหนังสือพิมพ์ แล้วทำรูปเล่ม แม่น ขอแฮนดี้ไดรฟ์เซฟข้อมูล ป๊อกพูดสั้นแต่ได้ใจความ ดีที่ป๊อกเตือน เผื่อมีการแก้ไข จะได้ไปทำต่อที่โรงเรียน อ้าวหนุ่มๆ หยุดได้แล้ว มากินอาหารก่อนเที่ยงแล้ว เสียงแม่ดังมาจากในครัว ของอย่างนี้ช้าไม่ได้ ผมกับป๊อกรีบกระโดดไปทันที เมนูวันนี้สุดยอด เป็นของโปรดของเราทั้งสองคน มีสลัด มักกะโรนีผัดใส่แครอท แต่ป๊อกต้องขอเหยาะซีอิ๊วนิดหน่อย ส่วนของหวานมีให้เลือกมากมาย แล้วแต่ใครจะชอบอะไร เฉาก๊วย คุกกี้ เค้ก ช็อกโกแลต ไอศกรีมเยลลี่ เราทั้งสองคนเอามือลูบท้องอย่างมีความสุข เสียงแม่พูดว่า เดี๋ยวแม่จะไปตลาด ใครอยากกินอะไรอีกไหม แม่คงถามไปอย่างนั้น ไม่คิดว่าจะได้คำตอบ แต่ผิดคาด เย็นตาโฟ เต้าฮวยครับ เสียงผม พิซซ่า เฟรนช์ฟรายครับ เสียงป๊อก เอิก เสียงแม่ลมขึ้น เมื่อแม่ออกไปแล้ว ผมและป๊อกมองหน้ากันและหัวเราะ ผมบอกป๊อกว่า วันนี้ฝรั่งมาเองนะ ป๊อกทำหน้างง ผมจึงพูดต่อไปว่า ก็เราพูดภาษาต่างประเทศตั้งมากมายไงล่ะ ไทยคำ ฝรั่งคำไงล่ะ ป๊อกพยักหน้าหงึกๆ ผมก็ไม่ทราบว่าป๊อกเข้าใจหรือเปล่า เพื่อนๆล่ะครับ เข้าใจที่ผมพูดไหมครับ อ่านเสริม พาราลิมปิกเกม กีฬาเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจและสังคม รวมทั้งช่วยพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ทำให้เป็นคนมีระเบียบวินัย รักความสามัคคี มีความรับผิดชอบ มีน้ำใจ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ปัจจุบันคนส่วนใหญ่เล็งเห็นความสำคัญของคนพิการมากขึ้น ทำให้มีการแข่งขันกีฬาของคนพิการในระดับนานาชาติคือ พาราลิมปิกเกม ที่จัดเป็นประจำทุก 4 ปี หลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก พาราลิมปิกเกมจัดเป็นครั้งแรกที่กรุงโรม เมืองหลวงของประเทศอิตาลี เมื่อคริสตศักราช 1960 หรือพุทธศักราช 2503 มีกีฬาบังคับที่แข่งขันจนถึงปัจจุบัน 6 ชนิด คือ ยิงธนู กรีฑา ว่ายน้ำ ฟันดาบ บาสเกตบอล เทเบิลเทนนิส ประเทศไทยได้ส่งนักกีฬาคนพิการเข้าร่วมแข่งขันพาราลิมปิกเกมครั้งแรกในการแข่งขันครั้งที่ 7 แต่ไม่ได้รับเหรียญ นักกีฬาคนพิการของไทยได้รับเหรียญเงินครั้งแรกจากการแข่งขันครั้งที่ 9 ที่กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ และได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันครั้งที่ 11 ที่ซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย การแข่งขันครั้งที่ 12 เมื่อคริสตศักราช 2004 หรือพุทธศักราช 2547 ได้จัดขึ้นที่ประเทศกรีซ สถานที่อันเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ได้มีการขยายการแข่งขันกีฬาเป็น 21 ชนิด ไทยได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน 9 ชนิด และประสบความสำเร็จได้รับเหรียญทอง 9 เหรียญ เหรียญเงิน 3 เหรียญ และเหรียญทองแดง 3 เหรียญ รวม 15 เหรียญ ทุกคนคงจะให้กำลังใจแก่นักกีฬาคนพิการของไทย ให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติครั้งต่อๆไป
อันนี้จบแล้วนะคะ จบเนื้อหาแล้ว เมื่อกี้นี่เป็นเนื้อหาที่ครูหนอมให้เด็กๆนั้นได้ดูนะคะ เกี่ยวกับเนื้อเรื่องในเรื่องคิดไปรู้ไป สิ่งที่ครูหนอมลืมนะตอนนี้คือลืมอัดวิดีโอค่ะกลับมาอัดวิดีโอ ขออนุญาตอัดวิดีโอนะคะ
ตั้งแต่แรกแล้วนะครับครู
อะไรนะ
อัดตั้งแต่แรกแล้วครับ
เหรออ้าวคุณหนอมอัดแล้วเหรอคุณหนอมนึกว่าคุณหนอมยังไม่ได้อัดนะเนี่ยโหคุณหนอมเป็นเยอะขนาดนี้ใช่ไหมเนี่ยแหม
ใช่ค่ะครู โอ้โห เออโลกเนี่ย
เยอะใช่ไหม เริ่มเยอะแล้วใช่ไหม ลงหน้าลงหลังแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่อค่ะต่อดูที่คำศัพท์ลูก เด็กๆดูที่คำศัพท์ ให้เด็กๆดูคำศัพท์นะคะ
คิดไปรู้ไป
อันนี้เป็นเนื้อหา นะคะเนื้อหาเกี่ยวกับคำศัพท์ในเรื่อง
สวัสดีครับน้องๆวันนี้มีเรื่องคิดไปรู้ไปมาเล่าให้ฟัง
คิดไปรู้ไป
แต่ก่อนที่จะไปฟังเรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ ออทิสติก หมายถึงผู้ที่มีความผิดปกติทางการพัฒนาด้านสังคม การสื่อความหมายและจินตนาการ คริสต์ศักราช หมายถึง ปีนับตั้งแต่วันสมภพของพระเยซู เริ่มตั้งภายหลังพุทธศักราช 543 ปี คอมพิวเตอร์ หมายถึง เครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ ทำหน้าที่เสมือนสมองกล พุ่งแหลน หมายถึง กรีฑาประเภทลาน เล่นโดยการจับแหลนพุ่งไปข้างหน้าให้ไกลที่สุด แผ่นดิสก์ หมายถึง จานข้อมูล รู้จักคำศัพท์กันไปแล้ว เรามาเล่นเกม
อันนั้นเป็นคำศัพท์นะลูก
ครูครับ เสียง
อันนี้เป็นคำศัพท์นะคะคำศัพท์ที่เกิดขึ้นใน
คริสตศักราชค่ะคริสตศักราช
เนื้อหา ฟังเป็นคำศัพท์ที่เกิดขึ้นในเนื้อหาของบทที่9เหมือนกับที่เด็กๆบอกว่าคริสต์ศักราชนะคะคริสต์ศักราชอันนี้เป็นเกมต่างๆเฉยๆแต่ครูหนอมจะตัด
คริสตศักราช
ใน เกมนี้ออกแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหาตรงนี้เนื้อหาในบทที่9ที่ครูหนอมจะย่อให้เด็กๆได้ดูว่าเนื้อหาในบทที่9นั้นเขาพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ เขาบอกว่าบทนี้ ขอบอกเล่ากีฬาเก่าแต่นานมาทั่วโลกส่งผู้กล้าเข้าแข่งขันประชันชัยคำมีทัณฑฆาตแสดงอำนาจกักเสียงไว้ ฟังอ่านเรื่องอะไร เล่าต่อได้ใจความดีในเนื้อหาของบทที่9เนี่ยเขาจะพูดถึงการแข่งขันกีฬาต่างๆตั้งแต่สมัยโน้นนะคะ แล้วทางด้านหลักการใช้ภาษาไทยเขาจะพูดถึงเกี่ยวกับไม้ทัณฑฆาตหรือที่เรารู้จักคือตัวอะไรคะ ที่เรารู้จักคือตัวอะไร
ไม่
เขาเรียกตัวอะไรลูก
ตัวการตัวการ
ใช่เขาเรียกว่าตัวการันทีนี้ในเนื้อหาของบทที่9นั้นเขาพูดถึงเด็กผู้ชาย2คนคือป๊อกกับแม่น ซึ่งป๊อกกับแม่นนั้นได้รับ มอบหมายจากคุณครูให้ทำรายงาน ในเนื้อหาของบทที่9นี้เขาทำรายงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรลูก เรื่องอะไรคะ
กีฬาโอลิมปิกค่ะครู
เรื่องกีฬาโอลิมปิกใช่ไหมคะเรื่องกีฬาโอลิมปิกซึ่งเขาได้รับมอบหมายให้ทำรายงานเกี่ยวกับกีฬาโอลิมปิกและทีนี้คุณหนอมถามว่า ป๊อก เพื่อนๆเขาจะเรียกป๊อกเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างจากเพื่อนๆแล้วหลายๆคนเขาจะเรียกป๊อกว่าเป็นเด็กอะไรคะ
เด็กพิเศษค่ะ
เด็กพิเศษนี้ในเด็กพิเศษเขาเรียกว่าเด็กอะไรลูกเด็กพิเศษเขาเรียกว่าเด็กอะไร
พิเศษค่ะ
เด็ก
คะ
นะ
ออทิสติกออทิส
สวยแล้ว
ใช่เขาเรียกว่าเด็กออทิสติกเด็กพิเศษที่เรียกว่าออทิสติกแล้วทีนี้ลักษณะของเด็กออทิสติกเป็นอย่างไร ใครตอบคุณหนอมได้
อยู่คนเดียวค่ะชอบอยู่คนเดียว
หนึ่ง ชอบอยู่คนเดียว
ไม่ค่อยพูดค่ะ ไม่ค่อย
ชอบอยู่คนเดียวแล้วมีอะไรอีกคะ
ไม่ชอบพูด
ไม่ค่อยพูดค่ะ ไม่ค่อยพูดค่ะ
ไม่ค่อยพูดตอนส
พูด ไม่ค่อยพูด
ลักษณะพิเศษของเด็ก
หัวเราะ สาเหตุ
ใช่ลักษณะพิเศษของเด็ก
พูดพูดแล้วไม่สบตาค่ะ
ลักษณะพิเศษของเด็กออทิสติกคือชอบอยู่คนเดียว เวลาพูดไม่ชอบสบตา แล้วมีอะไรอีกคะ ที่บอกเบียงบ่งบอกให้รู้ว่า
ไม่ชอบแกล้งใครค่ะ
ไม่ชอบแกล้งใคร
ที่บ่งบอกให้รู้ว่านั่นคือลักษณะของเด็กออทิสติกฮะลักษณะของเด็กออทิสติกนั้นก็คือไม่สบตาคนอื่นเวลาพูด ชอบอยู่คนเดียว บางครั้งก็หัวเราะโดยไม่มีสาเหตุ แล้วเขาต้องการคือเราต้องพูดให้เขาฟังเป็นประโยคสั้นๆนะคะ เป็นประโยคสั้นๆให้ได้ความหมายนะคะ แต่ถ้าเราพูดยาวเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจทันทีเลย อันนี้คือลักษณะของเด็กพิเศษที่ เด็กพิเศษออทิสติก แต่ทีนี้ลักษณะเด่นของเด็กออทิสติกก็มี เขาจะมีทั้งลักษณะด้อยและลักษณะเด่น ลักษณะเด่นของเด็กออทิสติก เด็กๆดูฟังนะ เด็กออทิสติกบางคนเรียนหนังสือเก่งมาก ถ้ามีความเก่งทางด้านคณิตศาสตร์ เขาก็จะเก่งคณิตศาสตร์สุดๆไปเลย ถ้าเขามีความเก่งทางด้านภาษาอย่างภาษาอังกฤษ เขาก็จะเก่งภาษาอังกฤษสุดๆไปเลยเหมือนกัน นะคะ อันนี้ลักษณะเด่นของเด็กพิเศษออทิสติกนะ แล้วแต่ว่าใครจะเก่งทางด้านไหน แล้วแต่คนด้วย เหมือนกับเนื้อเรื่องที่เราเรียนอยู่ตอนนี้เนี่ย เขาพูดถึงป๊อก ใช่ไหมคะ ป๊อกมีลักษณะเด่นทางด้านอะไร คุณน้อมถาม ณ ตอนนี้ คุณน้อมถามว่า ป๊อกมีลักษณะเด่นทางด้าน
เก่งทางด้านเทคโนโลยีค่ะ
เรียน เทคโนโลยี
เทคโนโลยี
คุณน้อมถามว่าป๊อกมีลักษณะเด่นของป๊อกคือ เขาจะมีความจำเป็นเลิศค่ะ
เล่นเปียโนเก่งแล้วก็มีความจำเป็นเลิศ
ใช่ถูกต้องค่ะลูกยอ เขาจะมีความจำเป็นเลิศ จำเนี่ยเขาจะจำได้ทุกอย่างเลย อันนี้คือลักษณะเด่น
เพราะว่าบทนี้เนี่ยหนูจะอ่านซ้ำสองรอบในวันเดียว
แล้วทีนี้ในความสามารถพิเศษนะคะ ลักษณะเด่นของป๊อก ลักษณะพิเศษของเขาก็คือการเล่นเปียโนเก่ง อันนี้คือความสามารถของเขานะ ที่คุณหนอมบอกเด็กๆว่าเด็กออทิสติกแต่ละคนจะมีความสามารถซึ่งแตกต่างกันไป บางคนเก่งมากทางด้านคณิตศาสตร์ทางด้านคำนวณ บางคนเก่งทางด้านภาษา บางคนก็ไปทางภาษาไทยเลย บางคนก็ไปทางภาษาอังกฤษ ภาษาต่างประเทศอะ ภาษาต่างประเทศมีหลายภาษา ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาต่างๆนะคะ อันนี้คือลักษณะเด่นของเขา แล้วทีนี้ถ้าเรามีเพื่อนเป็นออทิสติก เราอย่าไปล้อ ไม่มีใครเขาเกิดมาแล้วอยากเป็นแบบนั้น ฟังคุณหนอมนะลูก ไม่มีใครที่อยากเกิดมาแล้วเป็นแบบนั้น ทุกคนอยากเกิดมาแล้วครบ32ทุกคน นะคะ ทุกคนอยากเป็นเหมือนคนปกติทุกคน แต่ในเมื่อเขาเลือกเกิดไม่ได้ ถ้าเขาเป็นแล้วเราอย่าไปล้อ เราอย่าไปพูด เราก็ ดูแลเพื่อนหรือคนอื่นๆที่เราพบเห็นเหมือนกับคนปกติ นะคะ เขาอาจจะ มีส่วนดีมากกว่าเราก็ได้ อันนี้นะคะ ทุกคนเป็นคนเป็นมนุษย์มีสิทธิเท่าเทียมกันหมด อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝากนะ เผื่อเราไปเรียนในโอกาสข้างหน้า เราไปเจอเพื่อนที่เป็นแบบนี้ เราอย่าไปพูด เราอย่าไปล้อ เหมือนกันลูก เหมือนกับเพื่อนเราบางคนเนี่ย ที่มีจิตใจที่แตกต่างไปอย่างผู้ชาย มีจิตใจที่อยากเป็นผู้หญิง เหมือนกัน เขาไม่ได้อยากเกิดมาเป็นแบบนั้น แต่ในเมื่อเขาเกิดมาแล้วมันเป็นแบบนี้ เราก็ต้องยอมรับในส่วนนี้เหมือนกันนะลูก อันนี้คุณหนอมฝากนะ เพราะว่าพ่อคุณหนอมเคยเจอ คุณหนอมเรียนในระดับมัธยม เล่าตอนระดับมัธยม คุณหนอมมีเพื่อนผู้ชาย เป็นเพื่อนผู้ชาย แล้วเขาอยากเป็นผู้หญิง แต่เขาเป็นผู้ชายที่สวยนะ เป็นผู้ชายที่สวยมาก ตอนนี้เขาเป็นผู้หญิงแล้ว ตอนนี้เขาเป็นผู้หญิงเพื่อนคุณหนอมนี่นะ แล้วเขาก็แปลงเพศเป็นผู้หญิงเรียบร้อยแล้ว เขาแต่งงานกับคนต่างชาติ เป็นคนประเทศสหรัฐอเมริกา ตอนนี้เป็นผู้หญิงสวยเลย เขาชื่อปิยวัฒน์ ชื่อจริงชื่อปิยวัฒน์ สมัยเรียนมัธยม เพื่อนๆจะชอบล้อแต่ตอนนี้เรามาพบเจอกัน เรามาเลี้ยงรุ่นกัน ก็ไปเจอเขา ตอนนี้เขาเป็นผู้หญิงสวย ผู้หญิงอย่างเราอ่ะ ยังอายเขาเลย เพราะเขาสวยมากนะคะ อันนี้เขาก็ไม่ได้อยากเป็น อันนี้มันก็เกิดเป็นปมด้อยเหมือนกันนะ สมัยเด็กๆนั้นเพื่อนล้อเขาก็พูดนะ พอเขาโตมาขนาดนี้เขาก็ยังพูดเหมือนกัน เหมือนกับที่เด็กเป็นออทิสติกเหมือนกันลูก เด็กออทิสติกนั้นไม่ได้มาเรียนร่วมกับเรา ไม่ได้มาเรียนร่วมกับเรา ทำไมถึงไม่ได้มาเรียนร่วมกับเรา เขาก็จะแยกออกไปเป็นเด็กที่ไปเรียนในการศึกษาพิเศษ เพราะว่าบางคนนั้นออทิสติก บางคนก็จะเรียนช้า บางคนก็จะเร็ว ก็แล้วแต่คนนะคะ บางคนเขียนได้ บางคนเขียนไม่ได้ก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าเด็กออทิสติกนะ มันก็จะมีหลายลักษณะหลายแบบนะคะ อันนี้คุณหนอมก็ฝากเด็กๆไว้นะคะ ว่าไม่ให้เด็กๆนั้น เวลาพบเจอเด็กๆเด็กๆไม่ต้องไปกลัว เด็กๆไม่ต้องไปล้อไม่ต้องไปอะไรนะลูก อันนี้เป็นคือสิ่งที่เราควรที่จะสงสารเขานะคะ เราเกิดมาครบ 32 เราดีใจแล้ว แต่เพื่อนเขาเกิดมาแล้วเขาเป็นอย่างนั้น เราก็ ให้ความสงสารให้ความเอ็นดูนะคะอันนี้เป็นเนื้อเรื่องที่เราเรียนในวันนี้ ส่วนพรุ่งนี้เราค่อยมาว่ากันในเนื้อหาในแบบฝึกหัดและการตอบคำถามครูหนอมอีกรอบหนึ่งนะคะ